วันนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับทุกคนวันนี้ผมนั่งทำงานอยู่ดีๆนะ รู้สึกว่ามันหน้ามืด <laughs> คล้ายๆจะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะนะ ผมก็ คิดอยู่ในใจว่าผมเป็นอะไรวะ จากนั้นก็ โต๊ะเหมือนมันลุกขึ้นมาแล้วมันวึบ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 ลักษณะอย่างนี้โคลงเคงโคลงเคงนะเหมือน ผมจะเป็นลมนะอย่างนั้นผมก็นั่งลงปุ๊บมันก็ยังโยกอยู่นะ ทีนี้ก็เลยมองรอบข้างเอา ถามเพื่อนดูว่า มันสั่นไหมที่อยู่ใกล้ๆว่าสั่นไหมพวกที่อยู่ที่ทำงานด้วยกันนะเขาบอกว่ามันก็สั่นเอ้ามันไม่ใช่จะเป็นลมแล้ว <laughs> นึกว่าผมเป็นคนเดียว มันคือแผ่นดินไหวหรือคนเนี่ย วิ่งสุดชีวิตเลยนะ เกิดมาครั้งแรกเลย 35 ปีนะที่เคยเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิต โอเคครับ ตามนี้เลยครับ
ความแรงของมันก็จะประมาณนี้ครับ โยกโยกอยู่สายไฟ ดูครับความแรงของมัน นี่นะ ตอนนี้ยังโยกไม่หายเลยครับตอนนี้ ออกมาจากอาคารหมดแล้วครับ